พเขาจะมีการประชุมอะไรครับ
ครับ
อ่าในการลดค่าไฟสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่มีค่าไฟไม่เกินสามร้อยบาทต่อเดือน สามารถค้างได้สามเดือนธันวาคมนี้
อย่าไปบอกว่าสามารถค้างได้เลย อันนี้มันเป็น เป็นมาตรการการช่วยเหลือผู้ที่
ครับ
ประสบความยากลำบากในการ เลี้ยงชีพนะครับ เพราะว่า แนวนโยบายนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมไปที่ไปตรวจเยี่ยมที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ได้รับรายงานมาว่า ตอนนี้เนี่ยไอ้เรื่องของของเอ่อ เอ่อ การถอดมิเตอร์เนี่ยเดือนหนึ่งก็ถอดแล้ว ซึ่งมันดูแล้วมันก็ คนเหล่านี้ถ้าแบบ ใช้ไฟไม่ถึงเดือนละสามร้อยเนี่ย เขาก็แย่อยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็ ก็เลยบอกเขาไปว่า พอจะยืดเวลาไปหน่อยได้ไหมนะเขาก็เสนอมาทำนองว่าถ้าสามเดือนก็พอไหว เราก็ลองนำร่องไปดูก่อนนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณที่ตอบสนองนโยบายอย่างรวดเร็ว
แล้วในอนาคตอาจจะมีการขยายเวลาการลดค่า เอฟ ที ไปอีกไหมครับ
เรื่องค่า เอฟ ที นี่มันอยู่ที่
ทางบอร์ด
ทางทาง กระทรวงพลังงานด้วยมั้งใช่ไหมค่า เอฟ ที ใช่ไหมทางมันมีบอร์ดพลังงานอะไรอยู่ กระทรวงมหาดไทยส่วนใหญ่จะเป็น หน่วยงานที่ ตอบสนองนโยบายถ้าถ้ารัฐบาลมีนโยบายอะไรสั่งการมาแล้วมัน ครบถ้วนถูกต้องไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดระเบียบเราก็ ตอบสนองทันทีใช่ไหมอย่างเช่นวีซ่า ยกเว้นประเทศไหนประเทศไหนถ้ารัฐบาล สั่งการมา เราก็ เร่งแก้ไข ระเบียบ
วันนี้ที่จะประชุมกับนายกอะค่ะเรื่องติดขัด
วันนี้รู้สึกจะมีสองเรื่องเรื่องยาเสพติดเรื่อง พวกผู้มีอิทธิพลอาวุธปืนแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะ
สองสองสองประชุม
ที่วางกรอบไว้เบื้องต้นว่าเป็นวันที่ สิบห้า ธันวานี้จะสามารถเปิดถึงตีสี่ได้วันที่ สิบห้า ธันวา
ยังไม่ได้บอกว่าเปิดถึงกี่โมงแต่ว่าจะพิจารณาในการ ขยายเวลาเปิดสถานบริการ นะฮะ เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหารือกันเพราะว่ามันต้อง ต้อง เป็นความตกลงกันของ หลายหน่วยงาน อย่างที่เรียนเมื่อกี้กระทรวงมหาดไทยถ้าได้บรรลุข้อตกลงเมื่อไหร่กระทรวงมหาดไทยก็มาแก้ ระเบียบแก้กฎกระทรวง
ยังในกรุงเทพนี่อาจจะมีโซนนิ่งเป็นบางพื้นที่หรือว่าทั้งหมดนะคะ ถ้าจะขยายเวลาเปิดอะค่ะ
มันจะมีอยู่หลายประเภทอยู่ เดี๋ยวขอนำเสนอในที่ประชุมก่อน แล้วผลออกมาเป็นไงเดี๋ยวทางทางท่านนายกหรือว่าคงก็คงจะให้ ให้ คนที่เกี่ยวข้องมาแถลงนะ พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ขอบคุณ
ครับ